สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับในปี สองห้าหกศูนย์ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธในปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้ ปีนี้เป็นปีทองของท่านในเรื่องของการเงินเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธในปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้ท่านจะมีโชคดีในด้านการเงินตลอดทั้งปี คืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวเรื่องการเงินสิ่งที่จะมีจะได้อะ ปีนี้เป็นปีแห่งความโชคดีของท่านที่เกิดในวันพุธ โดยเฉพาะจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว แล้วก็อีกช่วงหนึ่งในช่วง ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาไปดูนะครับ การเงินของ ท่านที่เกิดในวันพุธเนี่ยจะ คล่องตัวมาก นะครับ แล้วคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่ หรือบางคนได้เอาเงินไปซื้อที่ดิน หรือได้ไปลงทุน หรือทำอะไรที่มันเป็นทรัพย์สินของตัวท่านเองอะนะครับ ปีนี้โชคดีมาก แล้วก็ท่านมีโอกาสที่จะได้เริ่มธุรกิจหรือได้ขยับขยายกิจการใหม่ ท่านที่มีโปรเจกต์หรือมีแผนที่จะเปิดธุรกิจใหม่ๆ เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ดีมากของท่าน นะครับ ท่านจะมีความสำเร็จตามที่ท่านได้ตั้งหวังเอาไว้ อย่างไรก็ดี ท่านที่เกิดในวันพุธที่กำลังจะมีการสอบแข่งขัน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยใด ในช่วงใดนะครับท่านจะสอบแข่งขันหรือท่านจะสอบเอ่ออะไรก็แล้วแต่จะเป็นการสอบเลื่อนขั้นสอบ เอ่อเข้ามหาลัยสำหรับที่อยู่ในวัยเรียนหรือสอบเข้าโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ จากช่วงมีนาเมษาไปแล้ว โอ้โห ช่วงนี้ดีมากๆทีเดียว ส่วนในเรื่องความรักสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธในปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้ความรักของท่านแบ่งออกเป็นสอง part ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ดำเนินไปได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็จะมีเรื่องจุกจิกหรือว่าเรื่องระแวงหึงหวงกันอยู่บ้างในช่วงต้นต้นปี ส่วนช่วงปลายปลายปีไปแล้วเป็นช่วงจังหวะของความรักที่ค่อนข้างจุกจิกใจ ท่านที่จะ ไปริเริ่มรักใครหรือมีใครเข้ามารักท่านก็ตาม แรกๆก็ดูเหมือนว่ามันจะดีนะครับ แต่คบไปสักระยะหนึ่งกลับนำปัญหาจุกจิกใจมาให้มากทีเดียว โดยเฉพาะจากช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ท่านที่เกิดในวันพุธจะต้องระมัดระวัง ระวังอารมณ์ของตัวท่านเอง ท่านจะไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยได้อย่างหวังในเรื่องความรักนะครับ แปลความหมายว่า ท่านมีความรู้สึกว่า ความรักมันไม่ค่อยลงตัวอย่างที่ท่านคิด และท่านเองก็คิดมากเกี่ยวเรื่องของความรักตรงนี้ หรือคล้ายๆกับว่า ท่านมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้ท่านยุ่งยากใจหรือลำบากใจในเรื่องความรักในช่วงปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกเพิ่มเติมจากตรงนี้ไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงหรือหุ้นส่วน ท่านที่เกิดในวันพุธที่มีหุ้นส่วน จะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ หรือกำลังจะลงทุนธุรกิจทำอะไรด้วยกันก็ตาม ขอให้ดูให้รอบคอบนะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านมีหุ้นส่วนที่เป็นหุ้นส่วนธุรกิจ ในลักษณะที่เขามีอายุน้อยกว่าท่าน หมายความว่าเขาจะเข้ามาเอาเปรียบท่าน หรือจะเข้ามาครอบงำท่าน การที่เขาเข้ามาจอยธุรกิจของท่านนะครับ ชาวที่เกิด ท่านที่เกิดในวันพุธ มันเป็นเรื่องทำให้ท่านจุกจิกใจ ฉะนั้นปีนี้ถ้าเกิดท่านทำอะไรของท่าน โดยที่ท่านทำด้วยตัวของท่านเอง หรือว่าท่านคัดกรองหุ้นส่วนของท่านเนี่ยจำเป็นที่ท่านจะต้องดูให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบทีเดียว เพื่อจะได้ไม่เกิดความผิดพลาด หรืออย่างน้อยที่สุดธุรกิจของท่านจะได้เดินหน้าไปได้อย่างดียังไงล่ะครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป วันนี้สวัสดีครับ